คราวนี้เรามาดู pattern ปิงปองกันดีกว่านะฮะว่าทำกำไรอย่างไรใน Exnova Game Blitz นะครับสินทรัพย์ ห้า วินาทีรู้เรื่องนะครับ ตั้งค่ากราฟเป็น ห้า วินาทีแท่งเทียนเหมือนเดิม เปิดหน้าจอหลายหน้าจอเท่าที่ไม้เรามีถึงนะครับ pattern ปิงปองครับเล่นแค่ สอง แบบนะครับ เอา put อยู่หน้าและก็ call อยู่หลังนะฮะก็สลับกันไปเขาเรียกว่าปิงปองนะครับ หรือปิงปอง call ก็ได้ครับก็คือ C อยู่หน้า P อยู่หลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ผมจะใช้ประมาณ แปด ไม้นะฮะแต่ว่าขั้นต่ำควรมี หก ไม้นะฮะซึ่งโอกาสชนะก็ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย นะครับ ผมเซตค่าเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะครับ ไม้หนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ยนะฮะไม้สอง ไม้สาม ไม้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเซตแบบกราฟปิงปองนะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ราคาเริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบ P ก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะ P ก่อนนะฮะมาแล้วครับ put ก่อนไม้หนึ่งนะฮะถ้าถูกก็จบเลยนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถูกละนะครับ คราวนี้เล่นสลับบ้างนะฮะจะเอา call ขึ้นต้นนะครับอ่าเอา C ขึ้นต้นนะครับอ่าลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ไม้หนึ่งนะครับ ผิดนะฮะเราไปไม้สองครับ put นะครับ put ไม้สองเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือไม่นะครับเปิบเสียนะฮะไป call ไม้สามครับ จัดไปอย่าให้เสียลองดูนะฮะได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้ครับ ไปไม้สี่ครับ put ครับ ไม้สี่ครับ ลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับอืมมันขึ้นสูงเลยนะฮะไปไม้ห้าครับ call ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวลองดูครับ call มาไหมมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว call มาแล้วปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ได้กำไรอีกแล้วนะฮะอันนี้กี่เกมแล้ววะไม่เป็นไรช่างมันรออีกรอบนึงครับ วันนี้เราจะมาเล่นต่อครับเป็น put ก่อนนะฮะไม้หนึ่งอ่ารอเริ่มกราฟใหม่นะกราฟนี้นะฮะอ่ะลองดูครับ มามา put มา put มา put มาจบนะครับอีกสองอีกสักสองเกมแล้วกันนะอ่ะอย่ารอเตรียม call ไม้นี้ครับอ่ะ call ไปเลยนะฮะไม้หนึ่งครับ call นะครับโอ้โหดูแนวถ้าจะพังนะฮะผิดนะฮะไม้สอง put อ่ะ put ครับอันเนี้ยมันจะได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันออกแบบเส้นกราฟล่วงลงลงมาตรงๆอย่างเงี้ยนะฮะเราเล่นสลับกันก็ได้กำไรอยู่นะฮะหรือภาษาเกมไพ่เขาเรียกว่าเป็นมังกรนะฮะเป็นมังกรแดงอย่างเงี้ยนะครับปิงปองนี่มันจับมังกรได้เลยนะครับอ่ะรอบสุดท้ายละนะฮะวันนี้นะครับก่อนนอนนะสบายๆนะครับ เล่น call แล้วกันปึ๊บนะฮะเอา call ไม้หนึ่งนะฮะเดี๋ยวสลับกันนะครับเนี่ยจบแล้วเนี่ยจบแล้วอ่าโอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะฮะสูตรนี้นะครับ pattern ปิงปองอย่างเดียวนะฮะสลับกันไปมาครับ เริ่มจาก put call put call put call หรือ call put call put call put อย่างนี้ก็ได้นะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นเทรนมังกรนะฮะเขียวอย่างเดียว หรือว่าแดงอย่างเดียวเนี่ยปิงปองเนี่ยสามารถจัดการมังกรได้เลยนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ วันนี้ชิวๆทำกำไรอย่างต่ำห้าร้อย